ตอนนี้กำลังจะมาทำกันนะคะทุกคนทำงานบ้าง วิวหน้าด่านนะคะ อันนี้วิวหน้าด่านนะคะ ด่านช่องเม็ก มีต้นตาล ตอนนี้กำลังจะมาทำ ตอนนี้กำลังจะออกมาทำงานค่ะ ทำงานค่ะ ท้องฟ้ามัวหม่น นกกำลังบินออกจากรัง ทำงานค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน ขณะนี้กำลัง เช้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเช้าอยู่ ผู้คนกำลัง ก็มาเก็บภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ผู้คน ก็กำลังออก มาทำมาหากิน ตอนนี้กำลังจะมาทำ ดูบรรยากาศ มืดมืดนิดนึงนะคะทุกคน ท้องฟ้าไม่กำลังจะสว่างนะคะทุกคน ยังมืดมืดมัวมัวอยู่เลย ประมาณ 7 โมงเช้าตอนนี้ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีกันนะคะ สวัสดีวันเสาร์ ผู้คน ก็กำลังออก มาทำมาหากิน เพื่อนๆทุกคน สวัสดีกันนะคะ สวัสดีวันเสาร์ ผู้คน ก็กำลังออก มาทำมาหากิน ท้องฟ้ามัวหม่น นกกำลังบินออกจากรัง ดูบรรยากาศ มืดมืดนิดนึงนะคะทุกคน เด้อ ขณะนี้กำลังเช้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเช้าอยู่ ผู้คนกำลังท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะวันนี้ เอาความเป็นธรรมชาติมาให้ดูนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะออกมาทำงานค่ะ ตอนนี้กำลังจะออกมาทำงานค่ะเฮ้ย ประมาณ 7 โมงเช้าตอนนี้ โอ้ ดูบรรยากาศ มืดมืดนิดนึงนะคะทุกคน
ทำงานค่ะ มีต้นตาล มีต้นตาล
ออกจากบ้านนะคะ มาทำงานกันค่ะ เรามาทำงานกันค่ะ
กินกันนะคะทุกคน ทำงานบ้าง วิวหน้าด่านนะคะ อันนี้วิวหน้าด่านนะคะ ด่านช่องเม็ก
ดูบรรยากาศ มืดมืดนิดนึงนะคะทุกคน
ท้องฟ้าไม่กำลังจะสว่างนะคะทุกคน ยังมืดมืดมอมออยู่เลย เพื่อนๆทุกคน สวัสดีกันนะคะ สวัสดีวันเสาร์ เฮ้ย ประมาณ 7 โมงเช้าตอนนี้
ขณะนี้กำลังเช้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเช้าอยู่ ผู้คนกำลังท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะวันนี้ เอาความเป็นธรรมชาติมาให้ดูนะคะทุกคน
ก็มาเก็บภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
ท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะวันนี้ เอาความเป็นธรรมชาติมาให้ดูนะคะทุกคน
กินกันนะคะทุกคนทำงานบ้าง วิวหน้าด่านนะคะ อันนี้วิวหน้าด่านนะคะ ด่านช่องเม็ก
ผู้คน
ก็กำลังออก มาทำมาหากินกันนะคะทุกคนทำงานบ้าง วิวหน้าด่านนะคะ อันนี้วิวหน้าด่านนะคะ ด่านช่องเม็ก เด้อ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีกันนะคะ สวัสดีวันเสาร์
ท้องฟ้ามัวหม่น นกกำลังบินออกจากรัง ออกจากบ้านนะคะ มาทำงานกันค่ะ เรามาทำงานกันค่ะ
ก็มาเก็บภาพให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
ออกจากบ้านนะคะ มาทำงานกันค่ะ เรามาทำงานกันค่ะ
ตอนนี้กำลังจะมาทำ ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน
ขณะนี้กำลัง เช้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เช้าอยู่ ผู้คนกำลัง ดูบรรยากาศ มืดมืดนิดนึงนะคะทุกคน สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน
ทำงานค่ะ ขณะนี้กำลัง เช้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเช้าอยู่ ผู้คนกำลังเด้อ ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะออกมาทำงานค่ะ ก็มาเก็บภาพ